ครับเงิน สองพัน บาทปลอบใจครับ ขอบคุณเสียดิวด้วยนะเลขาดิว นะน้องจ๊อบแล้วก็ สทเจ อันนี้คือกระดูกครับสร้างผลงานนะสร้างปรากฏการณ์ใหม่ครับ เทพหยือนี่ super save หลายดอก ก้าวข้ามความกดดันจากคนที่น้อยกว่า อันนี้ฮะรองชนะเลิศอันดับสองครับ นะฮะนี่ก็ขอเสียงตบมือให้กับลิโซสปอร์ครับแอนออนซอน นี่ฮะก็ขอบคุณเสียปุ้ยด้วยนะฮะ เอาละบันทึกภาพครับขอบคุณกับพี่สมจิตสิริวัฒน์ครับเลขาเบนแล้วก็ หมวดผู้จัดการ ด้วยครับมารับมอบรางวัลครับ ห้างทองธัญทิพย์
เชิญครับห้างทองครับห้างทองครับ
ห้างทองธัญทิพย์ครับเชิญเลยครับ
ห้างทองครับ
ห้างทองห้างทองครับ
ห้างทองครับห้างทอง
ห้างทองธัญทิพย์
มามามา
เดี๋ยวก็มีเล็กโตโยต้าครับ หรือว่าเล็กโคตรเก่ง แล้วก็ยินดีต้อนรับกับเสียวิชัยวงศ์วรรณกรด้วยครับห้างทองธัญทิพย์อยู่ที่ตลาดพรเมตรครับ ทองคุณภาพมาตรฐานไทย ได้แชมป์ไปในรายการนี้ แล้วก็ขอเสียงตบมือให้กับห้างทองธัญทิพย์ด้วย แล้วก็มอบความสุขให้กับห้างทองธัญทิพย์เสพสุขกับแชมป์ในทัวร์นาเมนต์ Over Under ของพี่ลีกขอบคุณมากมายครับสำหรับทุกท่านครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สปอนมาเมีย โอ้กีแม่น่ะ
เอาเช็คอินเฟซบุ๊กได้สปอน เว้ยแนมกล่องเลย กล่องกล่องเขาเรียกว่าพาราพารา เอาระเบิดนี่นะ
เอากล้องไหนเอา เอาเฮ็ดเฮ็ดเอาหนึ่งสองสาม โอ้ยจบสุดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปออกแล้วเงินรางวัลเอาไปเอาไปเอาไปออก ไปมา
เอาเมื่อเลยครับเอาเมื่อเลยเอาเมื่อเลยไป จะเป็นถ่ายรูปไปนะ ถ่ายตรงเนอะถ่ายเอียงเนอะ
เขาได้ไง
เดี๋ยวเราสัมภาษณ์ก๊อฟไปนะครับ
เอาก่อนเลยเออนี่นี่ก็ นี่นี่เอาหนึ่งสองเอาหนึ่งสองสาม อาบน้ำไปเด้อไปเลย
ได้แล้ว ไปไปไกล
หนึ่งสอง อีกรูปหนึ่งครับ
วิดีโอนะ แม่อยู่อ่ะใช่ไทยผม แม่อยู่หรอวะ
เรียกเลยครับผมแต่งตัวไม่ค่อยนะครับ
โอเคผมก่อนนะครับหนึ่งสอง อีกรูปหนึ่งครับหนึ่ง